ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ สาเหตุทิ้งลูก สุดสะเทือนใจ นิ่มเล่านาทีทิ้งน้องต่อ ลงน้ำเพราะสาเหตุเล็กๆ สุดสะเทือนใจ นิ่มเล่านาทีทิ้งน้องต่อ ลงน้ำเหตุเกิดจากสิ่งเล็กๆ พร้อมเผยสาเหตุทำไมถึงโกหกทุกคนว่าลูกหาย จากกรณีการหายตัวไปของน้องต่อ หนูน้อยวัยแปดเดือน ซึ่งล่าสุดนิ่มแม่ของน้องต่อ รับสารภาพแล้วเป็นคนเอาน้องต่อไปโยนทิ้งน้ำ หลักฐานทั้งหมดที่ตำรวจมี ข้อมูลทางโทรศัพท์ ข้อมูลการโทรเข้าออก ยืนยันตรงกันว่านิ่มหายตัวไป เมื่อเวลา สามนาฬิกาถึง ห้านาฬิกา และคำบอกเล่าของพี่สะใภ้ว่า นิ่มกลับมาที่บ้าน เวลาประมาณ ห้านาฬิกาสามสิบนาที ตอนนี้เหลือเพียงกระบวนการอย่างเดียวคือ การค้นหาน้องต่อ จากการสอบสวนนิ่มในเบื้องต้นให้การว่า น้องต่อตื่นงอแงตอนตีสามเพราะมีไข้อุ้มให้นม แต่ก็ร้องไม่หยุด จึงอุ้มเขย่าไปมา จนน้องต่อหล่นหัวกระแทกพื้น จากนั้นก็หลับไป แม่เข้าใจว่าลูกหลับ จนตีห้าจะชงนมอีกรอบ พบว่าลูกนอนเสียชีวิต ไม่รู้จะทำยังไง กลัวความผิดและกลัวติดคุก ไม่มีคนดูแลพ่อตาบอด แม่พิการติดเตียง จึงเก็บความลับมาตลอด และไม่คิดว่าจะเป็นข่าวดัง คนเยอะ ไม่มีใครปรึกษา ตำรวจที่สอบก็พูดจาข่มขู่ทุกอย่าง ทำให้ไม่กล้าพูด โดยขณะนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ และอาสาส่วนที่เกี่ยวข้อง ชุดประดาน้ำ และอาสามูลนิธิ สุขศาลานุเคราะห์นครปฐม เตรียมเครื่องมือรื้อผักตบชวา ในคลองท่อออก เพื่อค้นหาร่างน้องต่อ เด็กชายวัยแปดเดือน ขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีนิวออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ